วันนี้เราอยู่กับ vivo V 50 lite 5G นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในงบประมาณหมื่นบวกลบจาก vivo นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยจุดขายของเขาคืออะไรนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของ body design ที่สวยงามนะครับ เห็นความบางแบบนี้นะ แบตเตอรี่ให้ถึง 6,500 มิลลิแอมป์ทีเดียว เยอะมากๆนะครับ แถมชาร์จเร็วถึง 90 วัตต์ด้วยกัน ปีนี้เนี่ย vivo จัดเต็มเรื่องแบตมากๆ นอกจากนี้เนี่ยยังเปิดตัว vivo Watch GT พร้อมกันด้วยนะครับ เป็น Smart Watch ที่ได้ว่าแบตเตอรี่อึดและก็ฟีเจอร์ต่างๆ ครบครันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้ใช้งานบ้าง รุ่นนี้มากับจอ POLED ขนาด 6.77 นิ้วนะครับ ก็เป็นจอที่ขนาดใหญ่ทีเดียวนะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ จะเห็นว่าขอบเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับ มากับความสว่างสูงสุดถึง 1,800 nit ก็เพียงพอการใช้งานในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี คือช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยโหน่า test มากๆนะครับ ในเรื่องของการสู้แสงแดดต่างๆนะครับ ก็สามารถวิ่งไรเดอร์หรือใช้งานดูหนังฟังเพลงได้เป็นอย่างดีนะครับ จะเห็นว่าขอบหน้าจอเป็นแบบเรียบด้วยนะครับ หลายคนน่าจะชอบนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลที่ค่อนข้างโอเคทีเดียว refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ตามมาตรฐานเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานทั่วไปได้โอเคนะครับ ทัชสกรีนต่างๆ ลื่นไหลกำลังดีเลย รุ่นนี้บอดี้บางเพียง 7.8 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าบางมากๆนะครับ สแกนนิ้วจะอยู่บนหน้าจอนะ ด้านล่างมีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ลำโพงคู่สเตอริโอล่างบนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเห็นบอดี้บางแค่นี้แบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์ย้ำกันหลาย ๆ รอบเลยเพราะว่ารุ่นนี้แบตอึดจริง ๆ ครับ ฝาหลังเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เป็นฝาหลังกระจกผิว matte นะครับ มีเลือกถึง 3 สีสันด้วยกัน คือสี Fantasy Purple นะครับ Phantom Black และ Titanium Gold อย่างสี Titanium Gold เนี่ยดูหรูดูแพงมาก ๆ นะครับ แบบดู glam สุด ๆ ไปเลยนะครับ และก็สี Fantasy Purple ต้องบอกว่าเป็นสีที่โดดเด่นมาก ๆ นะครับ คือเห็นเป็นลาย texture อย่างเงี้ย แล้วมันเปลี่ยนสีด้วยนะ ถ้าออกแดดนะครับ vivo V 50 lite 5G มากับ Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ การอัปเดตเนี่ยได้อย่างน้อยๆเนี่ย2เวอร์ชันแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยสูงสุดถึง 4 ปีด้วยกันนะ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็เรียกว่าลื่นไหลทีเดียวนะครับ clean นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ครบ แล้วก็แอปที่ติดเครื่องมา ก็มีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ สามารถลบออกได้พวกที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้ตามปกติเช่นเดียวกับ V App Store ของ vivo เองนะครับ ฟีเจอร์เสริมของ vivo เองก็มีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีอย่างเครื่องคิดเลขเนี่ยเราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ รวมถึง voice recorder บันทึกเสียงก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ ฟีเจอร์ผมว่าเดี๋ยวนี้แอปที่ติดเครื่องมามีไม่เยอะแล้วครับ มีเท่าที่ใช้งาน อย่าง iManager เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ที่หลายคนน่าจะได้ใช้กันนะครับ เอาไว้เคลียร์ไฟล์ขยะ เอาไว้ตรวจสอบพวกไวรัสเครื่องอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มี utility ต่างๆ อีกเยอะเลยนะครับ อย่างแอปโคลนเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ คือใช้ได้ทั้ง Facebook IG Lazada ก็ยังใช้ได้เลยนะครับ คือโคลนได้หลายแอปเหมือนกันนะ แล้วก็มี Easy Share ที่สามารถถ่ายโอนไฟล์ข้ามเครื่องได้ โคลนไฟล์จากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ได้นะครับ อันนี้ผมว่าใช้ดีนะ คือ vivo เนี่ยทำถึงเลยนะครับ อย่าง Ultra Game Mode เนี่ยก็เป็นเมนูตั้งค่าเกมที่สามารถ setting ได้นะครับ อันนี้ก็ setting ได้พอสมควรนะครับ แล้วมันมีฟีเจอร์เสริมอีกที่อยู่ในเกม รุ่นนี้มากับชิป Dimensity 6300 5G นะครับ ก็เป็นชิประดับกลางที่ใช้ในหลายรุ่นมากๆนะครับ ส่วน storage เนี่ยเป็น UFS 2.1 นะ ความจุ 256 กิก
An enemy has been defeated.
แล้วก็มีโหมด Ultra Game นะครับที่สามารถปรับตั้งค่าเกมได้หลากหลายเลย จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับอัดหน้าจอต่างๆนะครับที่สนใจคือมี motion control ด้วยสามารถปรับค่าฟังก์ชันได้นะครับรวมถึง bypass charge ก็มีนะ กล้องหลักมากับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เป็น Sony IMX 882 มี OIS พร้อม Ultra Wide ด้วยนะครับ เมนูการใช้งานต่างๆ เหมือนกับ vivo ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ อย่างเลนส์ Ultra Wide คุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำ crop zoom ที่ 2 เท่า วิดีโอถ่ายได้ที่ Full HD สูงสุดที่ 60 เฟรมนะครับ แล้วก็มี Ultra Stabilization สำหรับกันสั่นด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆตามนี้อย่าง Dual View เนี่ย สามารถถ่ายเซลฟี่พร้อมกับกล้องหลังได้ด้วยนะครับ ฟังก์ชัน Portrait จัดเต็มทั้งกล้องหลักแล้วก็กล้องหน้านะครับ มากับ bokeh ทั้งระยะ 1x แล้วก็ 2x นะครับ เปิด bokeh ได้ตามต้องการแถมเลือกได้หลากหลายนะจะเอาเป็น bokeh วงวง bokeh butterfly เป็นรูปดาวอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกเอาตามต้องการ มีฟิลเตอร์สไตล์ต่างๆ ให้เลือกเยอะเลยนะครับ จริงจังมากนะ เปลี่ยน mood and tone ได้ดี รวมถึงไฟ Aura Portrait สำหรับถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ก็สามารถถ่ายได้ดีขึ้นนะ แน่นอนว่าฟีเจอร์ที่คนถามเยอะแน่นอนนะครับก็คือฟีเจอร์ AI นั่นเองนะครับซึ่งใครที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่า vivo ทำอะไรได้เยอะมากนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเราถ่ายฟีเจอร์ bokeh มานะครับเราก็สามารถปรับ bokeh เพิ่มทีหลังได้ สามารถใช้งาน AI ได้นะครับในการซ่อมภาพนะครับเขาเรียกเป็น AI Photo Enhance นะครับก็คือเพิ่มรายละเอียดในของภาพนะครับก็จะใช้งานได้ดีกับ ใน ภาพ Portrait นั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มรายละเอียดปรับสีแสงต่างๆ ให้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้ก็สามารถใช้งาน AI Erase ได้เหมือนกัน รูปแบบการใช้ AI Erase นะครับก็จะเหมาะกับภาพประมาณนี้แหละคือเป็นภาพวิวภาพสถานที่ต่างๆ ที่มีแบบคนเดินไปเดินมาเยอะแยะนะครับแล้วก็เอาออกได้เนาะอย่างตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถวงได้เลยนะว่าเราจะเอา วัตถุตัวไหนออกมันก็ทำการ detect แล้วก็ทำการลบคนออกอัตโนมัตินะครับถามว่าเนียนไหมมันก็เนียนอยู่นะ เนียนใช้ได้เลยนะครับ gesture ที่ใช้งานกันบ่อยๆ อย่างเปิด 2 หน้าจอโดยการ swipe ขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เช่นเดียวกันนะ เราสามารถปาด 3 นิ้วลงมาเพื่อทำการแคปจอได้ รวมถึง Circle to Search นะครับ อันนี้ได้ใช้บ่อยแน่นอนสำหรับใครที่หาข้อมูลบ่อยๆ ก็ต้องบอกว่า vivo V 50 Lite 5G อาจจะไม่ใช่มือถือที่เน้นสเปคเร็วแรงอะไรมากนักนะครับ เน้นการใช้งานทั่วไป สวยงามบางเบานะครับแถมได้แบตเตอรี่ Blue Volt 6,500 มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะมากๆนะครับ คือหลังๆมาเนี่ย vivo ใส่แบตเตอรี่ในรุ่นแบบ Y Series เองรวมถึง V Series มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ ปีหน้าเนี่ยผมว่าเฮ้ย 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเผลอๆได้เห็นแน่นอนนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ก็มีครบอยู่แล้วนะครับ บน Funtouch OS 15 นะ ทั้งพวก AI พวกอะไรต่างๆ ก็ได้หมดนะครับ กล้องอยู่ในเกณฑ์กลางๆ แถมมีไฟ Aura Portrait สำหรับถ่ายในช่วงกลางคืนด้วยนะครับ พร้อมความจุ 256 กิก แล้วก็ชาร์จเร็ว 90 วัตต์นะครับ บอดี้สวยงามนะ นอกจากสีทองนะครับ ผมว่าชอบสีนี้มากเลยนะ Fantasy Purple นะครับ เป็นสีที่โดดเด่นแล้วก็สีดำที่เคร่งขรึมนะครับ ใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยเลย นอกจากนี้ยังทนน้ำทนฝุ่นตามมาตรฐาน IP65 ด้วย ลองเอาไป test สงกรานต์แล้วนะครับ รอด 100%นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทำได้ดีจริงๆ ด้านความจุมีให้เลือก 2 ความจุคือ 216 กิก และ 512 กิก ราคาเริ่มต้นที่ 9,999 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะมาต่อกับ vivo Watch GT นะ เป็น Smart Watch ราคาไม่แพงครับ แค่ 3,000 กว่าบาทนะ หน้าจอขนาดใหญ่ 1.85 นิ้วสู้แสงแดดเมืองไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ และมี Always on Display สำหรับแสดงผลด้วยนะครับ ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ตัวหนังสือต่างๆ ก็ถือว่าสบายตานะครับ แสดงผลได้โอเค สวมใส่สบายด้วยสายซิลิโคนที่แถมมาในกล่องนะครับ และมีฟีเจอร์เด่นอย่างวัดมลภาวะทางเสียงนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงแสดงว่าเสียงมันดังไปแล้วนะ ก็ออกมาจากพื้นที่นั้นเพื่อความปลอดภัยทางหูนั่นเอง รองรับการออกกำลังกายมากกว่า 100 โหมดนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆ ผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ เพราะมันมี GPS ในตัวอย่างเราไปเดินไปวิ่งเนี่ย มันก็จะโชว์พวกค่า Cal Heart Rate ต่างๆนะครับ มาค่อนข้างครบเลย การเชื่อมต่อทำผ่าน vivo Health นะครับ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS การใช้งานต่างๆค่อนข้างง่ายนะครับ แดชบอร์ดก็แสดงผลครบนะครับ ทั้งเรื่องของการนอน Heart Rate SpO2 ต่างๆนะครับ เป้าหมายการออกกำลังกายต่างๆนะครับ ก็ว่ากันไปนะ ตัวนี้ยังรองรับ Watch Face หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ สามารถตั้งค่าในแอปได้ ซึ่งอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็มีการอัปเดตเรื่อยๆ และส่วนใหญ่ฟรีด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีนะ เข้ามาเลือกได้นะครับ มีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ exercise หรือการตั้งค่าอื่นๆนะครับ เป็นพวกการโทร การแจ้งเตือนต่างๆ และ access card นะครับ ที่สามารถเพิ่มในส่วนของ NFC ครับไปได้ด้วยนะครับ นี่ก็สามารถใช้นาฬิกาเพื่อแตะเข้าห้องเข้าส่วนกลางคอนโดอะไรต่างๆได้นะครับ มันจะเป็นบัตร NFC หรือบัตร RFID เนี่ยแหละ ก็จะมีมาตรฐานของเขานะครับ สามารถเพิ่มได้หลายบัตรด้วยนะ อันนี้ต้องไปลองดูนะครับ ตัวบอดี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาทนทานกันน้ำด้วยนะครับ มีเม็ดมะยมสำหรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ด้านหลังก็เป็นจุดชาร์จนะครับ เป็นแบบ magnetic แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆนะ การเปลี่ยนสายก็เพียงกดสลักแล้วก็ดึงออกมานะครับ ตัวนี้ต้องซื้อสายของมันนะ สามารถโทรออกรับสายได้นะครับ แต่เป็นสายแบบปกตินะครับ ไม่ใช่ผ่านแอป ราคาที่ 3,999 บาทนะ ภาพรวมของ vivo Watch GT และ vivo V50 Lite ก็ประมาณนี้นะ ใครสนใจกดลิงก์บนคลิปหรือในคอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับ